มาเก็บผักค่ะ มาเก็บผัก มืดก็เก็บเนาะกำลังจะเฮ็ดน้ำตกเนื้อเนาะค่ะเนาะ กำลังจะทำน้ำตกนะคะ น้ำตกเนื้อต้องมีผักเยอะๆตกซะเนาะ ตกเนื้อต้องเก็บผักนะคะ เอ้าทำไมมันมืดอย่างนี้โอ้ยเราทำยังไงเนี่ย เดี๋ยวนะเราต้องเปิดตรงนี้เนาะ น้ำตกเนื้อค่ะ เก็บผักเนาะค่ะเนาะ คือเก็บผักเมื่อแทกะหลงกะหลง ลงไปในเมืองกะมาเนาะค่ะเนาะ ไปในเมืองกะมา เลยออกมาเก็บผัก <laughs> อู้ยผักอันนี้ออกดอกดอกกะแซบเด้อดอกอ่อนๆเด้อจ้าเด้อ เก็บผักจ้า ผักมันจะงามๆเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวก็เก็บชะพูเนาะ ส่องไฟตานี่พร้อม ใบชะพู ใบชะพูไปนำ ค่ะเนาะอยู่ข้างนอกข้างงามเด้อใบชะพู แต่อยู่ของเจ้าของก็กินได้เนาะก็กินของเจ้าของ ใบชะพูสวยๆจ้า กินผักหลายๆสิได้หุ่นดีคือกันหลงเด้อ บอกว่าหุ่นดีเสียงผู้ใดไอบอกแห้งเลยพี่น้อง บอกกินผักหลายๆบอกว่า กินผักหลายๆสิได้หุ่นดีคือกาหลงเพิ่นไอคอกๆเลยว่ะ <laughs> ผู้ใดมาสั่งไอใส่ เอ้ยสิมาเก็บบักพริกอยู่ บักพริกหลายล่ะพี่น้อง นั่นเฮ็ดซากลากอยู่ พรุ่งนี้จะเก็บพริกนะคะ พู้นล่ะพริกข่อยสุกเบิดแล้วบ่ได้ออกมาเบิ่งจักเทื่อ อ่ะ <laughs> พรุ่งนี้จะออกมาเก็บพริกนะคะเนาะ พรุ่งนี้จะออกมาเก็บพริกซะหน่อย เออ เก็บผัก เก็บผักจ้า ผักเข้า แซ่บพี่น้องเนาะ กะหลงมักผักเด้อเฮ็ดหยังก็สิต้องมีผักหลายๆ แซ่บๆเนาะค่ะเนาะ น้ำตกนะคะจะทำน้ำตก ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ